สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์แล้วนะครับ จันทร์ที่ ห้านะครับจันทร์ที่ห้า ฝนตกทั้งคืนนะครับเมื่อคืนเนี่ยพาดู น้ำนะครับ พาดูน้ำ ฝนกระหน่ำทั้งคืนนะครับอืมเปียกชุ่มฉ่ำนะครับ คาดว่าน่าจะ ตกอีกต่อเนื่องนะครับเนี่ย ดูนะครับ งานนี้ครับ
สวัสดีครับผม
เอาไปไรพี่
ไปขนเงินขนทองครับผม
นี่นะครับใส่เสื้อแดงเลยนะครับพี่แอน
ใช่ค่ะ <laughs> ต้องแดงไว้ก่อนวันนี้ วันนี้เปิดตัวสินค้าใหม่ต้องแดงไว้ก่อน
ครับผมเฮงๆปังๆครับ นะครับเช้า เช้าวันจันทร์นะครับ น้ำก็จะขังนะครับเพราะว่าฝนตกทั้งคืนมาเมื่อคืน บรรยากาศเช้าๆก็วันนี้นะครับมีข่าวดีนะครับ ลุงพลป้าแตน แล้วก็ทางบริษัทมนโอมครับจะมีสินค้าตัวใหม่นะครับ มาเปิดตัวสินค้านะครับ ที่ หน้าลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับ นี่ น่าจะตรงร้านกาแฟนะครับ น่าจะไม่เกินเที่ยงนะครับกำหนดการหรือว่ายังไง ก็รออัปเดต ความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย่าดีครับ ย่าชิ
ฝนตกเมื่อคืนนอนไหน
เย็นสบายนอนในรถ เย็นสบายนะฝนตก อากาศไม่อบอ้าวนะครับ อัปเดตเช้าๆนะครับ แจ๋ว บรรยากาศล่าสุดเนาะเมื่อวานนะครับ เราขนหินมานะครับ แต่ว่าฝนก็ยังตกต่อเนื่องไม่เป็นไรนะเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วลุงจะเทปูนอยู่นะครับลุงบอกพื้นที่ตรงนี้ เทปูนจัดระดับจัดระดับนะครับน้ำก็จะไม่ขังนะครับ ก็ค่อยๆอัปเดตนะครับค่อยๆพัฒนาไป ในพื้นที่ตรงนี้ นี่ครับ อากาศสดๆนะครับ คาดว่าน่าจะตกอีกนะครับดูจากสภาพ โอ้ปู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  อืม บรรยากาศที่นาลุงพลนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อมข้างองค์ปู่นะครับ ก็ได้รับน้ำนะครับ หญ้าต้นไม้ก็เขียวขจีนะครับ ทั่วทั้งสวนนะครับ YouTube เราก็ออกมา ทำหน้าที่ครับของแต่ละคน ก็มาอัปเดตข่าวสาร ไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับ ช่วงเช้าๆก็จะไลฟ์ได้ถึงสองโมง ช่วงเย็นก็จะเป็น สิบแปดนาฬิกา เป็นต้นไปนะครับ จะสามารถไลฟ์สดได้นะครับ ตามกฎที่อยู่ตรงนี้ที่ลุงพลกับป้า ตั้งขึ้นนะครับ เราทุกคนก็ ปฏิบัติตามกฎเป็นอย่างดีนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับลานองค์ปู่เมื่อวานนะเมื่อวานก็มีช่างโคกแล้วก็ช่างแพรวนะครับ ก็ได้มาคุยรายละเอียดมาดูแล้วนะครับ จะสร้างองค์บริวารขององค์ปู่ปาริจิตนะครับ เป็นพญานาคประจำวันเกิดนะครับ ก็จะทำตามเราวัน ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาอัปเดต กันสดๆเลยนะครับ นี่ครับน้ำ ขังนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวจับระดับนะครับ จับระดับเทปูน
มาลงนะครับเดี๋ยวเอาหินมาลงเมื่อวานนี้ก็มาลงตรงนี้
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อัปเดตนะครับ อัปเดต ก็ วันนี้นะครับเอ็มก็จะเดินทางกลับนะช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายถึงเที่ยงบ่ายๆก็จะมูฟนะครับ จบภารกิจ สามวันนะครับ อาทิตย์นี้สามวันสองคืน เฮ้ยสามวันสามคืนเนี่ยคืนวันศุกร์ด้วย สี่วันสามคืนนะครับ ศุกร์ตอนศุกร์นอนเสาร์นอนอาทิตย์นะครับ นี่พามาดูสวนหย่อมสวยๆอาทิตย์หน้าว่ากันใหม่นะครับ แป๊บเดียวนะครับวันเวลา เดินผ่านไปเมื่อวานก็มีกิจกรรมดีๆนะครับไปเล่นกับน้ำมนต์ก็ เอฟ ซี ก็ได้ดู หลายๆช่องนะครับ หลายๆที่ลงไปใน YouTube นะครับ ไปหาน้องไปเล่นกอล์ฟนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพาไปอีกนะครับเดี๋ยวพาน้องโอมไปด้วย นี่น้องจะไปด้วยด้วยได้ชวนโอม ก็ใช้เวลาว่างนะครับให้เกิดประโยชน์ วันหยุด สดๆเรียวๆนะครับที่ทุ่ง นาลุงพลป้าแตนนะครับ ลุงก็มาแล้วนะครับลุงมาแต่เช้านะครับรถตู้เห็นจอดอยู่ท่าโน้น น่าจะเตรียมการนะครับ เปิดตัวสินค้านะครับ สบู่นะครับเป็นสบู่ฮันนี่นะครับ ก็รออย่างเป็นทางการนะครับรอเป็นอย่างเป็นทางการฮันนี่ซอฟทีพีสกิน โอเค หญ้าเขียวชะอี เขียวขจีนะครับ โอเคนะครับผมอัปเดตล่าสุดเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ